ทำความรู้จักเจโต ปณิธิผู้กำกับไฟแรงดีกรีนักกีฬาทีมชาติหลังถูกลือเป็นแฟนใหม่ เต้ยจรินทร์พร ยังคงเป็นที่จับตากับความรักครั้งใหม่ของนางเอกสาวเต้ยจรินทร์พรที่ก่อนหน้านี้ออกมายอมรับว่าหัวใจไม่ว่างแล้ว เพราะกำลังคุยกับหนุ่มนอกวงการอยู่แต่ยังไม่พร้อมเปิดตัว โดยทริปเที่ยวเดนมาร์กล่าสุดของสาวเต้ยก็ถูกหลายคนจับตาเมื่อเพจดังมอดราได้ออกมาแซวว่าทริปนี้สาวเต้ยไปเที่ยวกับหวานใจเป็นคนในวงการ และคนในวงการบันเทิงรู้จักกันดีที่สำคัญเคยเป็นนักกีฬาด้วย งานนี้ชาวเน็ตก็ได้พุ่งเป้าไปที่หนุ่มโปรไฟล์เลิศอย่างเจโต ปณิธิผู้กำกับไฟแรงดีกรีอดีตนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติไทย วันนี้ดาราเดลี่เลยไม่พลาดที่จะพาแฟนๆมารู้จักหนุ่มคนนี้กัน สำหรับเจโตเขามีชื่อจริงว่า ปณิธินวสมิตวงศ์จบการศึกษาระดับปริญญาโทจากประเทศอังกฤษ และไปศึกษาต่อด้าน Interaction Design เนื่องจากสนใจในงานออกแบบ และงานวิดีโอมาตั้งแต่เด็กกปัจจุบันเจโตเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท 888 Creations และเป็นผู้กำกับโดยกำกับงานมาแล้วหลายต่อหลายชิ้นนอกจากเป็นผู้กำกับแล้วเจโตยังเป็นนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติไทยอีกด้วยโดยเขาและทีมเคยคว้าเหรียญทองเอเชียนวินเทอร์เกมณเมืองซัปโปโรประเทศญี่ปุ่นมาได้เมื่อปี 2019 อย่างไรก็ตามจะใช่หรือไม่ใช่หนุ่มหล่อโปรไฟล์ดีคนนี้ คงต้องปูเสือรอคำตอบจากสาวเต้ยกันเองนะจ้า